สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำคลิป ลูกปืนราว ใบมีดของ DC 70 อุ้มนะครับนี่คูโบต้า DC 70 อุ้มนะครับ เดี๋ยวจะทำไว้ดูนะครับเดี๋ยว วันหลัง ได้ จำได้นะครับว่าอยากรู้ว่ามันเบอร์อะไรก็มาเปิดดูแล้วก็เอาไว้ไปซื้อนะครับอันนี้ก็ ทำคลิปไว้ เพื่อดูตัวเองด้วยนะครับ ก็ลูกปืนราวใบมีด DC 70 นี่นะครับก็มี2ตัวนะครับ2ตับ เบอร์ 6302นะครับมีซีลด้วยนะครับมี นี่ครับ6302มี2ตับนะครับนี่ ก็ ไม่มีความรู้เรื่องรถเกี่ยวสักเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามทำตัวไหนไม่รู้ก็ ดูให้ละเอียดแล้วก็ค่อยแกะนะครับ แล้วก็ดูเบอร์ซีลด้วยนะครับ เบอร์ซีล ตัวนี้ก็เป็นรถ คันที่บ้านนะครับ ก็ส่วนมากก็ยังไม่มีความรู้ กับการซ่อม รถเกี่ยว สักเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าไม่แกะเองก็คงจะไม่รู้นะครับว่า อะไรยังไงเป็นยังไงนะครับ ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับ ไม่เห็นเบอร์มันนะครับ สึกหรอไปหรือเปล่า อ๋อนี่นะครับ ไม่ชัดอีกนะครับ ซีลตัวนี้ก็มีอยู่4ตัวนะครับ AG 1035E นะครับ AG 1035E นะครับ มี4ตัวนะครับซีลตัวนี้ แล้วก็มันจะมีบูทด้วยนะครับถ้าเราเปลี่ยนนี่ ก็อันนี้ก็ไม่ถือว่ามาแบ่งปันความรู้นะครับก็มาทำคลิปไว้เผื่อ ที่เรา ก่อนที่เราจะซื้อมาเปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกนะครับ ไปสัก ตัวรอง ตัวนี้บูทตัวนี้ก็มี4ตัวเหมือนกันนะครับบูทรองลูกปืนนะครับ นี่ เดี๋ยวจะเอาเวอร์เนียวัดดูนะครับ ไหนเวอร์เนียเรานะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็มัวแต่ยุ่งกับการเช็ครถเกี่ยวนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ 20 จุด เท่าไหร่มิลนะครับนี่ 20.5 นะครับ ความ ด้านใน ตัวในก็ประมาณ15 มิลน่าจะได้นะครับ ประมาณ15 มิล แล้วก็ความกว้าง เคยไปซื้อมาแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้วัดไว้ก็ ซื้อมาผิดนะครับที่ศูนย์เขาเก็บให้มา ไม่รู้ว่า70รุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ด้านนี้ก็ประมาณ เกือบจะถึง11 มิลนะครับ นี่ บูทรองลูกปืน4ตัวนะครับ ก็ลูกปืนนี่ก็2ตัวนะครับ ก็จะเปลี่ยนก่อน ที่จะลงเกี่ยวข้าว จริงๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวรอง นี่ด้วยนะครับรองแผ่นรองตัวนี้นะครับ เปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับนี่แผ่นรองนี่มันสึก แล้วนะครับเปลี่ยนทุกฤดูเลยนะครับ นี่แล้วก็จะเปลี่ยนใบมีด ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เช็คกันเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็สึกเหมือนกันนะครับ น่าจะเชื่อมเอานะครับตัวนี้ เชื่อมแล้วก็เจียนะครับ คลิปนี้ก็ เอามาฝากนะครับ ไม่ถึงว่าฝาก FC นะครับเพราะว่า FC มีแต่ รถไถเดินตามนะครับตอนนี้ก็ทำไว้เผื่อตัวเองมาเปิดดูนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการประกอบแล้วนะครับ เช็คอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่า ข้างทางนะครับ สัญจรไปมา ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไปตั้งแต่นาปรังเลยนะครับนี่ หัวจรวด มีสึกไปบ้างนะครับ ตัวไหน ก็คิดว่าจะเปลี่ยนแต่เฉพาะข้างๆไปก่อนนะครับ สลับกันเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวไปพอได้ตังค์ก็ซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ พอได้ค่าน้ำมันค่าซ่อมก็ค่อยทำไปเรื่อยๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ